ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับฟ้าเหลี่ยมฝนตกฝนตกฮอกกะเซานะครับเนาะฝนตกฮอกกะเซาบัดที่นี่บ้ามีดอ้อยเข้าไว้แล้ว ก็เลยจำเป็นต้องมาโอ้ ปลาปลา ตรง อืมบ่มีปลาตรงนั้นตรง ต้องหาใส่เบ็ดอ่ะ อืมพุ่นกับตรงเพิ่นเฮ็ดใหม่เลยครับตรงเด้อน่ะ เพิ่นมาเฮ็ดใหม่บ่ฮู้ว่าตรงผู้ใดพี่น้องแต่ว่าเป็นตรงใหม่เฮ็ดใหม่ น้ำไหลบ่มีปลาบืนบ่มันก็ต้อง อืมน้ำไหลนี่ อืม ปลาบ่น่าจะบืนดอกว่ามีเบิ่งเลย ไปไปสั้นโว้หนูกันเฮา ครับสวัสดีครับ ฝนกำลังลีนมาอีก ตกยุบอ่าตกประมาณตี สาม แล้วก็ฮอกก็เศร้าก็บ่ได้ถือว่าตกแห้ง ปลาอีหยังเอาเป็นตาสั้นโวดอยู่ คุณเสียงฟ้าห้อง ปลาลูกคอกบ่ บ่แม่นปลาคอนี่แหล้วพี่น้อง เออปลาคอนี่ล่ะ โอ้ยอยากได้เงียกบหน่อยเด้เฮ็ดจังไดดีวะ ไปไปสั้นโวหนูกัน บ่พูดผ่านทำเพลงฟ้าเดียบมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันอันตราย ถ้าฟุกดวงดีก็ฟังแต่เสียงเขาเด้อพี่น้องเด้อหรือบ่ต้องฟังเสียง ถ้าเบิ่งตอนหางตีดินตับๆเอารถก็ได้ดอกเนาะพี่น้องฮะ สไตล์บ้ามีเหมือนเดิมคือเก่า อย่างเร็วๆแห้งๆ ถ้ามันสิอยู่มันก็อยู่พี่น้อง แปนเดือดเตือดอีกแล้วไม้นี่ <laughs> บ้ามีไปหาสั้นโบใส่แปนเบิดจากหกหก วู้วู้ <laughs> เจ้าของหน้าเพิ่นย่านอีหยังวะ แต่ว่าก็มาบอกให้บ้ามี มาหาสั้นโบเด้แต่ว่าตัดหญ้าออกเบิดล่ะ โคตรงง จักสิไปใส่บาทนี่ เขาป้าพี่น้องบาทนี่ มาเบิ่งกับเหล็ก เขาเสีย อ่า บ่ยังหยังเลย อืม ข้าวหมูเสีย แปลกๆว่ะ เอ้ยอีหยังวะ เบิ่งกับดักหนูของเฮาเด้อครับเด้อของหันเขาเสีย กับนี่เด้ กับนี่เขาย่างพี่น้องว่ามีแนวมากิน ประหลาดแท้ปะ โอเค อุ้ยพี่น้อง อันนี้ดีด อันนี้ดีด นั่นค้างห่างไปหัน ดีดมาหอดพี่ ดีดมาหอดพี่ อุ้ยอันนี้ก็ดีดพี่น้อง อันนี้ก็ดีด อันนี้ก็ดีดคือกัน ว่างไว้นี่ ดีดมาพี่ โตอีหยังวะ ก็สิแม่นหนูแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือสิบ่แม่นอย่างอื่นดอกบ่าวมีว่า อืมขั้นเฉียวเด้มันคือบ่ เห็นตนเห็นโตเลยวะ มีแต่เสียงขอกแขกขอกแขก อุ้ยลุยไปเลยดีกว่าปะ กลับลันหนึ่งสองกลับลันสองอัน เข่าเบิดอันหนึ่ง แต่เฮายังบ่ทันได้หยัง แต่เฮาบ่ทันได้หยัง เออ